แท้แดแท้แดแท้แดแท้แนบแทบแทบแท้ ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อ รักเธอเธอเต็มอุรา
แต่ดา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 ว
โอกามโรค
กามเทพนี่
ตีหัวเราแตกแล้วสินะ น้องจะน้องจ๋า ทุกคืนพี่ชักหมดใจ
ชักอะไรของพี่นี่
หนหนชักเมา
หุ่นหุ่นเล่นว่าวตอนกลางคืนนี่
จ้ะ
ប្រើវិញ្ញាណឲ្យវាអន្តរាយរលាយសាបសូន្យណាពុទ្ធាំងចុកចាប់ធម្មំចុកចាប់សង្ឃាំងចុកចាប់ចុកចាប់អូរ៉ាចុកចាប់កណិតចុកចាប់
ทหารอดอยากกินมาม่า
จบจับจบจับ
ขอทานเขมรกินข้าว
จบจับจบจับ
หมาในประเทศเขมรแทะกระดูก
จบจับจบจับ
หุ่นหุ่นชักว่าวตอนกลางคืน
จบจับจบจับจบจับ
จากกรณีที่เราหมอผีเขมรได้ทำของคุณใส่เขมรจบจับจบเจ็บ ทำใส่แม่ทัพภาคที่สองผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ของทางประเทศไทยทางช่องของเรานั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปดูวงการหมอผีเขมรว่าเหล่าวงการหมอผีในประเทศเขมรนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับชมกันครับ
เมียหุ่นหนเห็นหุ่นหนชักว่าว หุ่นหนก็โดนตีหัวดังจบจับจบจับ
คนแรกก็คืออาจารย์ท่านนี้เลยนะที่เป็นอาจารย์หมอผีในประเทศเขมรฉายาของเขานั้นก็คือหมอป่าเมืองเขมร ถ้าเขาไปรักษาบ้านไหนไปเจอผีบ้านไหนแรงๆเขาจะรู้สึกอาเจียนจะอ้วกขึ้นมาทันทีเลยนะ
พวกเขมรมันก็ประเทศไทยอีกแล้ว
แบบเคสบ้านหลังนี้ที่เหล่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านได้ให้ท่านนั้นมาช่วยดูผีในบ้านหลังนี้นะจะเป็นแบบไหนกันนั้นไปดูกันครับ
บ้านหลังนี้อาจารย์ดูแล้วต้องรื้อหลังคาออกอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าเรารื้อหลังคาออกแล้วพี่มันก็จะอยู่ไม่ได้
ใช่แล้วอาจารย์นี่กูก็อยู่ไม่ได้ด้วยนี่
ហាអ្នកស្លាប់ហ្មងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ស្លាប់ស្លាប់ បាត់បង់ជីវិត
เออเข้าตื่นหรือยังวะนะ
น่าจะตื่นแล้วนี่
ហើយផ្ទះ នេះមិនមែន បញ្ហាតាក់ទងរឿងត្រូវអំពើអំព័ន្ធគេធ្វើទេបញ្ហាផ្ទះ
โอ้โหไม่น่าเชื่อประเทศเขมรมีหม้อปลาด้วยฮะ จากผมแย่ผมแย่ก็เป็นผมพระผมพระสินะแบบเบอ
ต่อมาก็เป็นร่างทรงซูเปอร์สตาร์เขมร
เออใครตั้งให้เข้าวะ
เขาตั้งเขาเองอะนะ โดยทางคนเขมรนั้นได้ตั้งฉายาให้กับท่านนี้ว่าดาราหรือว่าซูเปอร์สตาร์อะไรประมาณนี้นะก็ไม่รู้ว่าด้วยความหล่อของเขาหรือว่าด้วยความเด็กของเขาหรือว่าหน้าตาเขาเหมือนเกาหลีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะเขาจึงได้ฉายาอะไรแบบนี้
เฮ้ยถ้าคนเขมรทรงนี้มาอยู่ประเทศไทยนี่มันคนงานเทปูนชัดๆ
โดยเขานั้นก็เก่งรอบด้านเลยนะเกี่ยวกับไสยศาสตร์เขมรอาทิเช่นการทำตะกรุดหรือว่าการทำอะไรแบบนี้นะ
เออเข้าซักอะไรวะนะ
ประเทศไทยของเรานั้นจะฮิตสักนกสาริกากันนะนะแต่ที่ประเทศเขมรนั้นเขาจะฮิตสักนกยุงกันนะนะเราก็ไม่รู้ว่านกยุงนั้นช่วยอะไรได้นะ
สักนกยุงเอาไว้กันยุงหรือเปล่า
พูดอะไรของพี่พี่
ขอโทษคิดดังไปหน่อย
ร่างทรงคนต่อไปถ้าประเทศไทยนั้นเราจะมีโหนลักฟันธงแต่ในประเทศเขมรของเรานั้นก็มีโหนเขมรโบกธงเหมือนกันนะนะ โดยธงที่เขาโบกอันนี้ก็เป็นธงสารพัดประโยชน์เลยนะสามารถโบกสิ่งไม่ดีออกไปโบกเคราะห์โบกโศกโบกโรคโบกภัยโบกเสนียดจันไรออกไปได้ด้วยนะโบกได้ทุกอย่างยกเว้นโบกให้ประเทศชาติเขมรของเรานั้นรวยขึ้น
โบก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 เอ้าโบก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 หุ่นหุ่นจะชักว่าวแล้วโบกโบกโบกเอ้ารมจงมาโบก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 
ต่อมาก็เป็นพระเขมรนะนะที่ได้ผันตัวมาเป็นหมอผีเขมรโดยวันนี้เขาจะปลุกเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์พระพุทธมนต์นะนะแต่เขานั้นก็ไม่ลืมวัฒนธรรมเขมรโบราณโดยการใช้ถังสีตามไซต์งานเอามาใส่น้ำมนต์นั่นเอง
โอ้โหนี่มันหรือว่าถังสีปลุกเสกสินะ ข้างอยู่ที่จิตศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ถังนี้เองสุดยอดสาธุ
ต่อมาก็เป็นเราหมอผีในกระทรวงเวทมนต์เขมรนะนะได้ทำการสร้างยันใหม่ล่าสุดรุ่น Limited Edition โดยยันอันนี้ก็เอามาให้เราทหารคุ้มครองป้องกันตัวนะยันนั่นก็คือยันนางอัปสรานั่นเอง
ยันอัปสราธรรมาอัปสราธรรมา
อันนั้นมันสวดกุศลาเพ่
เอาล่ะโทษโทษ เออว่าแต่นางอัปสรามันเกี่ยวอะไรกับการป้องกันวะแล้วมันแคล้วคลาดปลอดภัยตรงไหนวะ
อย่าไปถามหาเหตุผลกับคนเขมรเลยเพ่เขานึกจะทำอะไรก็ทำนี่ปล่อยเขาไปเถอะเพ่
เฮ้ยตาคนนี้ก็ว่ายลงนะสมองแบบเบอ
หมอผีในประเทศเขมรนั้นก็มีผู้หญิงเหมือนกันนะจ๊ะ
แววแววแวว
แบบแก๊งหมอผีแก๊งเนียนะที่ได้ชื่อว่าเป็นเซเลบหมอผีนั่นเองแล้วก็เป็นแก๊งหมอผีที่มีสิริโฉมงดงามที่สุดในประเทศเขมรแล้วนะเมียงพระสุดๆไปเลยอ่ะ
แววแววแวว
แล้วนี่ก็คือหนึ่งในแก๊งเซเลบหมอผีสาวสวยในประเทศเขมรโดยวันนี้เธอนั้นก็มานั่งพับบายสีให้พวกเราได้ชมกันนะนะเออ
แววแววแววญาติพี่เขาญาติพี่เขาจุงเบย
แมวบ้าอะไรอยากผีเข้านี่
เฮ้ยนาทีนี้พี่แมวปุ้งแมวเป้าเขากูหน่อยเถอะกูอยากจะให้น้องเขารักษากูจริงๆ
ว่าแต่พี่เหมียวบายสีมันเป็นของประเทศไทยไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ใช่ที่ไหนเราบายสีมีมาตั้งแต่สมัยเขมรโบราณแล้ว คนเขมรเกิดมาตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็พับบายสีเป็นตั้งแต่ควบสองควบแล้วสุดยอด
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เหมียวหลงของเขมรแล้วนี่
เฮ้ยอยากจะเป็นหมากให้เธอเคี้ยวอยากจะเป็นเยี่ยวให้เธอดม
ฮะ
ถ้าคุณเอาเปียกมาให้ผมผมสัญญาว่าผมจะอยู่กับคุณตลอดไป
อยู่ๆจะให้เขาเลี้ยงตัวเองเฉยเลยนี่บ้าบอ ต่อมาก็เป็นร่างทรงผีกองกอยขแมรนะ
ฮะ
โดยเขานั้นจะทำพิธีการเชิญผีเพื่อมาเข้าทรงอันเนี้ยนะแล้วก็ให้ผีนั้นเต้นนั่นเอง
ฮะเพื่ออะไรวะ ดาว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 หุ่นหุ่นดาวดาวดาวว้าว ดาวดาวดาวหุ่นหุ่นดาวดาวดาวว้าว
ต่อมาก็เป็นวิธีการปลุกของของสำนักเนนกินมาม่าเที่ยงคืน โดยที่เนนโชว์อยู่นี้คือการปลุก หนุมานขแมร
โอ้โหหน้าตาหัวหนุมานเขมรไม่น่าจะมีคุ้งมีข้องอะไรสักขนาดนั้นหรอกมั้ง
พี่เหมียวรบรูนี่หน้ามันหัวหนุมานเลยนะเพ่
หัวหนุมานหรือว่าหัวหมาเอาดีๆ จ้างร้อยเล่นล้านเลยนะมึง
ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นเราก็มาแจกความสดใส ของร่างทรงเซเลบหรือว่าร่างทรงเน็ตไอดอลขแมกันนะครับ
เฮ้ยกูอยากจะพี่เขากูอยากพี่เขาวิญญาณแมวเป้าที่ตุยอยู่ตรงไหนมาเข้ากูที
ถึงแม้ว่าเราหมอผีขแมนั้นจะทำของใส่แม่ทัพภาคที่สองจะแช่งจะให้มวยมรณาอย่างไรก็ตามแต่ถ้าแม่ทัพภาคที่สองเป็นคนมีเมตตาจิตใจดีตั้งอยู่ในศีลในธรรมก็ไม่มีของเขมรสิ่งใดๆมาทำร้ายท่านได้ทำให้พิธีกรรมสาปแช่งบ้าบอคอแตกเมื่อเจอกับคนดีมีศีลมีธรรมพิธีกรรมสาปแช่งนั้นๆมันก็กลายเป็นแค่เพียงพิธีกรรมเด็กเล่นบ้าบอคอแตกขแมไปแค่นั้นเองถ้าของเขมรเก่งจริงทำพิธีแล้วได้ผลจริงป่านนี้ประเทศเขมรคงเจริญรุ่งเรืองไปตั้งนานแล้วคงไม่มาเป็นทาสเป็นเบี้ยล่างให้กับประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นนั่นเอง ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดให้กับพวกเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
หุ่นหุ่นชักแวว